บ้านนี้ศรีสงครามถ้าบ่อนี่จะท่วมทุกปี หมู่บ้านนี้ถ้าน้ำขึ้นหน้าหน้าหน้าฝนอ่ะ เข้าที่ที่รู้มา
อ๋อจะเป็นแม่น้ำออกจากศรีสงครามใช่ไหม
ก่อนจะเข้าศรีสงครามไงมันจะเป็นหมู่บ้านที่น้ำท่วม
อ๋อ อ๋อ
ตลอดตั้งแต่เราตั้งแต่เราเล็กจนโตน่ะรู้แต่ว่าน้ำท่วมสองหมู่บ้านสามหมู่บ้านนี้ที่อยู่โซนนี้
เออ เออ
ท่วมแต่ว่า แต่ว่าเขาก็อยู่ได้เนาะทำมาหากินของเขาได้อะท่วมทุกป
ก็อาศัยแบบว่านะแต่ถ้าติดแม่น้ำก็อาศัยว่าไปหาปูหาปลาอาจจะได้ค้าขายกันนะทำหาปลามาขายกันอย่างนี้ก็
ี นี่ปลาส้มปลาอะไรนี่แหละปลาลงปลาร้านี่แหละคือนี่แหละหมู่บ้านเนี่ยถ้าบ่อบ้านขาอะไรนี่แหละ
ใช่ อืม
อืมหมู่บ้านที่ว่ามีปลาร้าเยอะที่สุดแล้วก็ มันจะเป็นมีโรงงานมะเขือเทศด้วยนะ เอฟ ซี นะ โรงงานมะเขือเทศของอำเภอศรีสงครามนี่ก็อยู่แถวนี้นะ
อืม
แต่สมัยก่อนตอนนั้นเราก็เขาจะรับวุฒิม หกเนาะถ้าเราไปทำงานที่ในโรงงานแต่ว่าเก็บมะเขือเทศกลางทุ่งไร่ทุ่งนานี่ก็ปสี่ปอะไรนี่แหละไปเก็บตามทุ่งเหมือนสวนไร่อ่ะเราก็เก็บเข้ามาเป็นเข่งเขาก็ไปรับตามหมู่บ้านถ้าใครจะไปเก็บมะเขือเทศวันนี้เขาก็รับใส่รถขึ้นมา
อืม อืม เออ
เก็บแล้วคนที่อยู่ในโรงงานอ่ะเขาจะมีวุฒิม หกขึ้นที่เขารับทำในโรงงาน
เออ
เป็นอย่างนั้น ตอนสมัยเป็น วัยรุ่น ตอนแรกๆอ่ะตอนนั้นอ่ะสมัยนั้นอ่ะ จะเป็นอย่างนั้น
อืม อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ เอ ซี ตอนนี้ก็เราได้มาถึงครับจุดแหล่งที่กำเนิดครับอ่าแม่น้ำศรีสงครามนะ เอ ซี เนาะจะเป็นแหล่งที่อ่าที่ว่าบอกว่าปลาเยอะๆอีกที่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นที่หรือก็จะเป็นท้องไร่ท้อง นะเป็นหนองสระใหญ่ใน เอ ซี เนาะถือว่าจะใหญ่กว้างพอสมควรนะครับเป็นแหล่งธรรมชาติจริงๆนะ เอ ซี เนาะอ่าฝั่งนู้นน่าจะเป็นออกว่าอำเภอเซกาจังหวัดหนองคายมันจะเป็นประเทศลาวนะ เอ ซี ฝั่งนู้นนะครับสังเกตได้ดีนะครับฝั่งนู้นนะครับน่าจะเป็นประเทศลาวนะครับฝั่งนู้นทีนี้จะใกล้นะครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับตอนนี้อยู่ที่ เข้าเขตศรีสงครามนะ เอ ซี เนาะครับ นี่ก็ มุ่งเข้าสู่นะครับศรีสงครามนี่คือเส้นทางนะ เอ ซี นะครับบรรยากาศนะครับ สวยงามมากนะครับ แต่ เอฟ ซี อยากกินปลาส้มนะครับก็อ่า มาหาซื้อได้นะครับปลาส้มศรีสงครามและปลาชะโดนะครับรสชาติอร่อยนะครับนะครับแม่ แถวนี้อร่อยครับปลาส้มศรีสงครามส่วนมากเขาจะทำด้วยปลาชะโดนะ เอฟ ซี ครับผม ครับ เอฟ ซี นี่คือบรรยากาศนะครับอ่าเข้ามาในอำเภอศรีสงครามเรียบร้อยในสีเนาะวันนี้ก็จะได้ทำ ภารกิจนะครับที่อำเภอนะครับผมแล้วก็เดินทางไป เตางอยมุ่งสู่กกอกนะ เอฟ ซี เนาะจะได้ไปถ่ายรูปองค์ปู่ไว้ก่อนที่องค์ปู่จะได้ย้ายในสีเนาะ ครับผมนี่คือบรรยากาศ ล่าสุดนะครับที่อยู่อำเภอศรีสงครามนะครับผมรถเยอะจะมากเลยนะครับตอนนี้